เอาผมไปดูกันก็ได้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีคุณผู้ชมครับที่กำลังชมทาง เดี๋ยวนั่งห่างกันสักนิดหนึ่ง
ครับผม ได้อยู่ได้อยู่
<laughs> ช่องทาง YouTube ดีเจหนุ่มเมืองสุรินทร์ครับ แล้วก็ช่องทาง
เพจ เจดี
เพจ
นายอุศกราวิดัม
เจดีไนโอนซอกราบุรีรัมย์นะครับ
ครับผม
ตอนนี้เรานั่งอยู่ที่กาแฟอเมซอนครับสาขาสุรินทร์พลาซ่า
ครับผม
นะครับ อ่ะ ท่านเข้ามาแล้วนะครับ
ครับทักทายนะครับผมสี่ท่านหกท่านนะครับผมวันนี้ผมมาเยี่ยมพี่ดีเจหนุ่มครับที่จังหวัดสุรินทร์นะครับหลังจากงานช้าเราไม่ได้เจอกันนะพี่หนุ่มเนาะ
สวัสดี ก็นานอยู่เหมือนกันนะครับ ไม่ได้ไม่ได้เจอกัน
นานอยู่ครับ ครับวันนี้ก็เลยแวะเวียนนะครับมาหาพี่ชายอีกคนหนึ่งครับที่วงการ YouTube นะครับผมเฟซเฟซเพจเฟซเฟซบุ๊กนั่นแหละครับประมาณนั้นนะครับวันนี้ก็เลยมาเยี่ยมมาหานะครับพี่หนุ่มเพื่อพบปะในช่วงของเขาเรียกเทศกาลปีใหม่เนาะ
<laughs> สนทนาพาทีนานทีไม่ได้เจอกัน
นะครับ ครับวันนี้ก็เลยมามาพี่หนุ่มที่สุรินทร์พลาซ่านะครับผมก็ตั้งใจจะมานะฮะเซอร์ไพรส์เลยไม่ต้องบอกล่วงหน้าครับมาถึงแล้วค่อยโทรบอกนะครับผม
<laughs>
<laughs> มาก็มาหาอะไรกินกันนิดหน่อยนะครับพูดคุยกันนะครับปรึกษาหารือกันไปเรื่อยๆนะครับผมมีอะไรก็พูดคุยกันนะครับผม
ครับ สวัสดีแฟนเพจทุกท่านด้วยนะครับ ที่กำลังชมกันอยู่นะครับ ก็ทักทายพิมพ์ข้อความกันได้นะครับ
ครับพิมพ์ข้อความกันได้ครับผม
ก็ฝากช่องผมด้วยนะครับ แฟนเพจของ เจ ดี ไน โอน นะฮะ
ครับผมช่อง YouTube อะไรนะพี่หนุ่ม
ดีเจหนุ่มเมืองสุรินทร์ครับ
ดีเจหนุ่มเมืองสุรินทร์นะครับเดี๋ยวผมจะแปะนะครับไว้ด้านบนตรงนี้เลยนะครับผมโอ้เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ด้านล่างแปะไว้ข้างบนนะหลังจากไลฟ์สดเสร็จนะครับผมวันนี้ก็ทักทายไปยังนะครับผมช่องพี่ดีเจหนุ่มนะครับเมืองสุรินทร์ด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็มาเยี่ยมชมนะครับมาหาพี่พี่หนุ่มนะครับเพื่อที่จะมาทักทายพูดคุยเนาะในช่วงเทศกาลปีใหม่ครับ
ครับ <laughs> ฝาก
ก็
ฝาก ฝากช่องผมด้วยนะทาง YouTube นะ แฟนเพจของ เจ ดี ไน โอน
ครับผม
เพิ่งทำช่องใหม่ครับ เป็นช่อง YouTube น้องใหม่นะฮะ ที่มีเรื่องราวข่าวสารที่เกิดขึ้นในจังหวัดสุรินทร์
ครับ
อันนี้เน้นย้ำว่าเกิดขึ้นในจังหวัดสุรินทร์นะครับ ถ้ามีโอกาสก็คงจะได้ไปบุรีรัมย์
ครับผมมาบ่อยมากเลยครับมาทุกเดือนนะผม
ครับ เพราะว่ามีคอนเทนต์อยู่
ครับผม
อยากจะไปชิมมียำ
ครับผม
มียำฮะ อยากไปกินมียำซี
ไม่ไกลครับไม่ไกลจากนี้ไปแค่สามสิบโล
อ่า นั่นแหละ นั่นแหละ มีความตั้งใจอยู่ครับว่า
ครับ
ถ้าวันหยุด วันหยุดของผมนะ จะขับรถจากตัวเมืองฮะ แล้วก็ไปชิมมียำอยู่ที่บุรีรัมย์
ครับ
ถ้าเรากินของสุรินทร์เนี่ย มันก็เป็นการก๊อปของเขามา มันไม่ใช่แท้อะนะ
เนี่ย
มันเป็นการก๊อปของเขามา
เราต้อง ใช่
ไอ้ของก๊อปกับของแท้มันก็ไม่เหมือนกันเหรอ
ไม่เหมือนกันครับไม่เหมือน
ครับเลย
หนึ่งบรรยากาศสองอรรถรส
อ่า
อาจจะเหมือนกันด้วยรูปลักษณ์ภายนอกแต่ว่าฝีไม้ลายมือมันก็ต่างกันไปใช่ไหมฮะ
ครับ ผมก็เลยมีคอนเทนต์อยู่ว่า
อ่า
อยากจะไปชิม
ครับ
ฝีมือ คุณยาเนี่ยแหละ
นะ
ต้องไปเยี่ยมที่บ้านนะ
ต้องไปเยี่ยมที่บ้านเลยเดี๋ยวผม
แล้วก็ไม่ไม่ต้องเซอร์ไพรส์ครับต้องบอกให้รู้ว่าจะไปก่อน
ครับ
เราจะได้เตรียม เตรียมวัตถุดิบให้ผมพร้อม
ใช่ใช่ครับ
เพื่อจะได้กินรสชาติแท้ๆของหมี่ยำเพื่อจะได้ไม่เพี้ยนนะฮะ บางทีคนเคยกินในในจังหวัดสุรินทร์ มันผิดเพี้ยนกับของบุรีรัมย์แน่นอนครับเพราะของเขาเขาต้นฉบับ
ครับต้นฉบับครับผม
นั่นแหละผมก็เลยอยากจะมีคอนเทนต์คอนเทนต์หนึ่งที่อยากจะไปถ่ายแน่นอนนะแต่ต้องเป็นฝีมือคุณหยาเพราะว่าเป็นเจ้าถิ่น
ครับ ได้ได้ครับผม
เป็นก็เรียกอะไรเป็นเจ้าของพื้นที่
อ่าคนในพื้นที่ครับผม
เออคนในพื้นที่ย่อมจะมีการรู้สูตรเขาทำยังไงเป็นแบบไหนไม่ผิดเพี้ยนเดี๋ยวต้องไปลองชิมดูส่วนจะเป็นวันไหนเดี๋ยวนัดแนะกันอีกรอบหนึ่งแต่ผมไม่เซอร์ไพรส์แบบนี้นะ
ครับ ครับ
เพราะ เพราะถ้าไปเซอร์ไพรส์แบบนี้เนี่ยรับรองวุ่นกันแน่นอน
<laughs> บุญแน่นอนครับหาเครื่องไม่ครบครับ
ก็ต้องไป นั่นแหละห้าเครื่องไม่ครบต้องวิ่งวุ่นวายกันไปหมดเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมยังบอกผมจะไปผมจะแจ้งก่อนว่าจะจะเข้าไป
ใช่ครับใช่
ครับอย่างน้อยก็ได้เตรียมของวัตถุดิบไว้แล้วก็จะมีคลิปถ่ายลง YouTube แล้วก็ ช่องเพจกันแบบนี้แน่นอนนะครับ
ก็ดีเหมือนกันครับเป็นผมจะได้ให้
อืม
บางคนบางท่านในจังหวัดสุรินทร์ก็ยังไม่เคยได้กินนะเป็นผม
ครับ
ขนาดผมเอาไปที่อำเภอกาบเชิง เสาะกาบเชิง
ครับ
อ่าเสาะบะจรังเอาไปกินหลายคนก็กินไม่เป็นนะพี่หนุ่ม
อืม
เนื่องด้วยหนึ่งพอเขาแยกเครื่องมาให้เป็นชุดเนาะ
อ่า
เขาก็ใส่ทั้งหมดเลย
อ่า
ทีเนี้ย โดย เอ่อเครื่องของการทำมียำเนี่ยมันจะมีไอ้นั้นอยู่แล้วเขาเรียกว่า
อ่า
เกี๊ยวทาอะไรนะพวกเครื่องสมุนไพรเนาะใส่เยอะดีไหมดีแต่ว่าบางทีมันร้อนในมันร้อนไง
ครับ อ่า
อย่างไอ ใบไอ ใบอะไรเรียกใบอะไรนะ ที่เป็นใบเครื่องหอมๆอ่ะ
ไม่รู้นะผมไม่ใช่เจ้าของสูตรนี่ถามผมมันงงเลย
เออ นั่นแหละครับผมผมจำชื่อไม่ได้นะครับคือใส่เยอะเกินอย่างตะไคร้เนี่ย
อ่า อืม
บางคนก็ตัวเองก็ไม่ค่อยชอบกินตะไคร้ก็ไปใส่เยอะมันก็ฉุนไงมันกินไม่ได้มันคือเห็นว่าเขาจับเป็นถุงเป็นก้อนแล้วก็ใส่หมดเลยเหมือนก๋วยเตี๋ยวละมั้งมันก็ไม่ใช่ครับมันก็ไม่ต่างอะไรกับก๋วยเตี๋ยวที่เราเขาใส่เครื่องให้เราก็จริงแต่ว่าเราก็ใส่ตามชอบเรา
ครับ อ่า
แต่บางคนคือใส่หมดเลย
จริง จริงๆแล้วเส้นหมี่ยำนี่ก็ทำจากเส้นอะไรฮะ
เขาทำเองครับผมทำจากแป้งเขาทำเองเลยเขาจะมีปากองค์ใหญ่
อ้าว เอาไม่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 ได้ใช้เส้นของ ของที่ซื้อตลาดไม่ใช่บอก
ๆไม่ครับไม่ครับ ไม่ไม่ไม่ครับ
เอานี่ผมเข้าใจผิด
ไม่ไม่ไม่ครับผม
ก็ทำเอง
มันจะมีครับทำเองมันจะมี
เนี่ยแหละเนี่ยแหละ
มันจะมีบางเจ้าที่ ที่ทำเส้นเองอย่างเจติ๊กมียามกับอ่าร้านที่อยู่ใน
อ่า
อ่าโรงเรียนอนุบาลกระสังเนี่ยอันนี้เป็นเส้นที่เขาทำเองจากเตาเลยนะแห้งเสร็จเขามาทานทานอร่อยครับหอมด้วยนุ่มด้วยเหนียว
อ่า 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 เส้นเส้นที่เขาทำเองก็ทำจากจากข้าวจากแป้งจากอะไรยังไง
ผมอันนี้ผมไม่แน่ใจแต่เขาเขาทำเองน่าจะเป็น
อืม
แป้งนี่แหละแป้งกับข้าวไม่รู้อ่ะผมไม่รู้จักแต่ว่าเส้นเส้นมันต่างกับของตลาดเส้นมันไม่ได้สวยเหมือนของตลาดนะที่เป็นเส้นสี่เหลี่ยมเส้นแบนๆยาว
อ๋อ แสดงว่าเราก็ เข้าใจผิดแต่แรกว่า อ่าเส้นหมี่ยำเนี่ยเขาเอาเส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นอะไรมาทำจริงก็กินหมดเลย
ครับผม ครับผมก็
จริงๆแล้วก็มีเส้นของเขาอยู่แล้ว
ครับมีมีอยู่แล้วแต่ถ้าถามว่าถ้าทำแบบนั้นคือสำหรับคนที่ทำเส้นไม่เป็นอย่างเช่นคนที่ไม่ได้อยู่ในตัวกระสังเช่นอย่างร้านเจติ๊กเนี่ยก็มีทั้งเส้นแบบเส้นเล็กที่ซื้อจากตลาดด้วยแล้วก็เส้นใหญ่เขาก็ทำเองเงี้ยเขาก็มีบางคนเขาไม่ชอบกินเส้นใหญ่ใช่ไหมล่ะอย่างผมเนี่ยผมก็ไม่ค่อยกินเส้นใหญ่ผมก็จะกินแค่
อ่า อืม
เส้นใหญ่ก็กินแต่ว่า ชอบถ้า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 มียำผมจะชอบแบบเปียกๆเนาะทีเนี้ยเส้นเล็กอ่ะผมชอบมากกว่าตรงที่ว่ามันเคี้ยวง่ายอะไรง่ายอย่างเงี้ยนะ
อืม อ๋อ
แต่เส้นใหญ่มันก็อร่อยไหมอร่อยครับแล้วมันก็หอมกว่าเส้นธรรมดาทั่วไปเดี๋ยวด้วยด้วยพฤติกรรมของเรามันชอบกินอะไรที่แบบเล็กๆเคี้ยวง่ายๆอะไรอย่างงี้นะ
อืม
อ่าถ้ากินอย่างนั้นก็เคี้ยวนานหน่อยอย่างเงี้ย
สำสำคัญที่สุดของหมี่ยำคืออะไรครับที่ขาดไม่ได้เลย
น้ำมะขามครับ นะสำคัญที่ขาดไม่ได้เลยหนึ่งน้ำมะขามจะใช้มะนาวปูดเออจะใช้มะนาวบีบแทนไม่ได้นะ
น้ำมะขามเปียก อ่า
มันจะออกรสผมเคยเอามะนาวมาบีบแล้ว
มันมันมันโดดไป
ครับมัน มันไม่ได้
มันโดด
ครับ
รสชาติมันโดด
ใช่ครับมันมันเปรี้ยวแบบปี๊ดไปเลยแต่ถ้า
อ่า
อย่างน้ำมะขามมันจะเป็นแบบเปรี้ยวนุ่มแล้วมันมีน้ำเยอะให้เราแบบใส่น้ำให้มันแฉะเราใส่แฉะแค่ไหนมันก็ไม่เปรี้ยวมากใช่ไหม
อืม
สองก็คือไตรกราปลาบด
อืม
นี่บางคนก็ ใส่บางคนก็ไม่ใส่แต่ถ้าสำหรับผมอะผมอยากให้กินแบบดั้งเดิมเลยคือแต่ก่อนอะเห็นเขาบอกว่าการทำยำใส่แค่ไม่กี่อย่างนะมีเส้น
อืม
มีไตรกรา มีตีผงชูรสอะไรประมาณนี้แหละ
อันนี้สูตรโบราณ
เออโบราณเลยแล้วก็ใส่ สละแกเฮาสละ ลิงเลียน่ะ
ก็แมงลัก
นั่นแหละใบนางรักนั่นแหละก็มีอยู่แค่นี้ฮะแต่หลังมาก็เริ่มมาเป็นใส่ถั่วใส่น้ำตาลใส่นู่นนี่นั่นเพื่อที่จะให้มันกลมกล่อมมากขึ้นให้คนได้กินทั่วไปมากขึ้น
อ่า
ก็เหมือนเรากินอะไรดิบๆไปหน่อยคือมันกินดิบไปหน่อยเอาง่ายๆซะ
แต่ถ้าเป็นสูตรของคุณยานี่ มีอะไรบ้าง
สำหรับผมก็ก็ทำเหมือนกันนะครับผมที่ที่ที่ทำกินเนาะแต่ว่า จะเน้นไปในในเรื่องของเครื่องเยอะเครื่องเครื่องเยอะเพราะว่าเวลาเรากินเนี่ยมันจะขับถ่ายดีมากแล้วเวลามันจะไม่รู้อะสำหรับผมนะ
อืม เออ
ชอบใส่เครื่องเทศเยอะๆ
อ่า
อืมให้มันได้กลิ่นของของสมุนไพรอย่างข่า
อืม
อย่างเงี้ย ตะไคร้บางคนโอ้ยข่าไม่ไม่ใช่ข่าตะไคร้ <laughs> ข่านี่จะจะต้มปลาแล้วข่านะ
<laughs>
<laughs> นะครับผมก็ ก็อยู่ที่ความชอบนะครับผมส่วนใครบอกว่ากินไม่เป็นคนที่กินมียำครั้งแรกจะไม่เป็นหลานสาวผมนี่กินไม่เป็นนะครับ
อืม อ่า
กินครั้งแรกกินไม่เป็นครั้งที่สองก็
เขาเขาเขาเข้าใจว่าต้องกินแบบก๋วยเตี๋ยวไม่ใช่
ใช่ใช่ใช่เขาคิดว่าอย่างนั้น
เออ
พอกินไม่เป็นปุ๊บหลังๆมาเขาเริ่มที่จะ ลองกินเขากินมาปุ๊บทีนี้พอผ่านไปมาสองสามเดือนอยากกินแล้วเวลาอยากคนเราก็อยากมากพอกินครั้งที่สองเท่านั้นแหละติดใจเลยทีนี้
อืม อืม ก็เรียกว่าเป็นสูตรของบุรีรัมย์
ครับของคนอำเภอกระสัง
อืม
นะฮะ
เป็นเป็นต้นต้นฉบับเจ้าแรก
ครับ
ก็ว่าได้ ผมก็อยากจะไปลองดูนะ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องต้องมีโอกาสฮะต้องมีโอกาสแล้วเราจะ
ครับ
ได้ไปชิมฝีมือคุณยาครับเพราะว่า
อืม
หาเวลาว่างอยู่ต่างคนก็ต่างติดภารกิจอย่างว่าแหละ
ใช่ครับใช่
อย่างผมเองก็ไม่ใช่ว่าจะว่างนะอันนี้ก็คือ
<laughs>
พอผมทำงานเสร็จอะไรเสร็จก็มีเวลาว่างพอดีบางทีก็นั่งดูนั่งเช็ค YouTube นะครับทีนี้ก็ว่างพอดีคุณยาก็โทรมาก็มาได้อยู่มาได้อยู่
ครับมาได้
ก็มาเจอกันช่วงอย่างเงี้ยถ้าถ้ามาตรงวันว่างก็จะได้คุยกันแบบนี้เลยนะครับถ้าไม่ว่างจริงคุณยาต้องเข้าไปหาผมที่บ้าน
ใช่ คือตอนแรกว่าจะเข้าไปแหละ
<laughs> อ่า
แต่หาทางเข้าไม่เจอ
เออ
ก็เลยดิ่งมานี่เลยแล้วก็มาโทรบอกพี่หนุ่มว่าพี่หนุ่มมาที่นี่นะ
เออ เออ
<coughs> จะได้พูดคุยกัน
ฝากทุกท่านนะครับที่กำลังชมอยู่นะฮะ
ครับ
ตอนนี้ดีเจหนุ่มกำลังทำช่อง YouTube เป็นช่อง YouTube เล็กๆไม่ได้ใหญ่โตอะไรเล็กนิดเดียวฮะเป็นการรวบรวมเอาวิถีชีวิตของคนในชุมชนศิลปะพื้นบ้านอีสานใต้ที่เป็นของสุรินทร์แท้ๆนะฮะผมก็จะรวมมาไว้พอรวมไว้แล้วเนี่ยผมก็นำมาลงในช่อง YouTube ซึ่งไม่ได้เป็นช่อง YouTube ใหญ่นะเหมือนคุณยานี่เจ็ดหมื่นกว่าคนนะนี่ก็ใหญ่โตนะแต่ว่าของผมมันยังไม่ใหญ่โตประมาณพันกว่าคนที่ติดตามก็ก็ฝากทุกท่านที่เป็นแฟนเพจของคุณยาด้วยนะฮะไปกดติดตามช่องผมด้วยหน่อยนะเพราะว่าเป็นช่องที่รวบรวมอย่างที่บอกนั่นแหละ
โอ้ ครับ
ศิลปะของสุรินทร์อะไรที่มันพอถ่ายได้ก็จะ
นำเสนอ
ถ่ายให้ชมนำเสนอให้ชมกันเป็นแบบนั้น
เออนำเสนอ ผมเองก็แต่ก่อนรู้สึกว่าปีที่แล้วขยันมาก
อ่าปีนี้
พอโควิดมาปุ๊บผมไม่กล้าเลย
อืม
จากคนที่เดินถ่ายหน้าด้านเอาว่าง่ายๆคือหน้าด้านนะคือการถ่ายคลิปมันก็ต้องเอาหน้าสู้ใช่ไหมเอาหน้าสู้กล้องหลังๆนี่ไม่ค่อยแล้ว
เออ ใช่ใช่ ทำไมฮะ
เพราะว่าหนึ่งโควิดเนาะทีนี้พอเราจะจะไปหาคนอื่นเนี่ยผมจะมาหาพี่หนุ่มเนี่ยโอเคเราเข้าใจอยู่ว่าเออเราฉีดวัคซีนแล้วแต่สมมติว่าเราจะไปถ่ายบางคนเนี่ยคนแก่เขาก็เขาก็ไม่ไม่สะดวกอะไรเงี้ยเออเขาไม่อนุญาต
อ่า อืม ก็ไม่อนุญาต ก็ไม่อยากให้เข้าใกล้ด้วยหรอ
น่าจะประมาณนั้นครับ
<laughs>
<laughs> แต่ก็ยังไงก็ขอให้ป้องกันกันดีกว่าเนาะ
เป็น ครับ
ก็คิดว่าถ้าสถานการณ์คลี่คลายกว่านี้ผมจัดเต็มแน่นอนผมจะตั้งใจทำคลิปให้มันดีกว่านี้อีกนะครับเพื่อที่จะให้ทุกคนได้ดูแล้วสบายไม่เครียดเจตนาของผมเลยพี่หนุ่ม
อืม อืม
แต่ก่อนผมทำคลิปผมลงใต้ใต้คลิปเลยนะ
อืม
ทำเพื่อความบันเทิง
ครับ
และเพื่อสืบสานภาษาเขมรพื้นบ้านอีสานใต้ย้ำตลอด
อืม
ดูเพื่อความบันเทิงและมีการสืบสานภาษาเขมรไปด้วย
ครับ
จะไม่สอนภาษาเขมรในมุมที่ผิด
อ่าอ่า
อ่าโอเคคุณจะอาจจะได้คำคำอาจจะคำทะลึ่งบางคนเนาะเอาไปแปลว่าน่ารักบ้างอะไรแต่ว่า
เออ เออ
ผมก็จะมาย้ำอีกทีว่าเออเนี่ยมันไม่ใช่นะคุณต้องให้เกียรติภาษาตัวเองด้วยอย่าอย่าไปเอาสนุกอย่างเดียวโอเคถ้าใครสงสัยไม่รู้ว่าความหมายนี้มัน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 หมายความว่าอะไรยังไง
ก็คือ อืม อืม
ก็ถามพี่หนุ่มก็ได้ถามผมก็ได้
อืม
นะครับแชทมาถามเลยคำนี้คุยว่ายังไงจะจีบสาวภาษาเขมรพูดว่ายังไงเนี่ย
อืม
เราสามารถให้ได้เพื่อที่จะไม่ให้ภาษามันผิดเพี้ยน
อืม
บางคนก็ก็เข้าใจอยู่ว่าสนุกอยากจะแกล้งเพื่อนที่
อืม
อยู่เป็นเพื่อนที่แบบเขาไม่รู้จักภาษาเขมรเนาะพอพอพอเขาไปคุยปุ๊บมันก็ทำให้อ่าหลายคนก็ก็โดนโจมตีหลายคนเหมือนกันผมก็ไปเห็นคนหนึ่งเหมือนกันครับ
อืม อืม
ที่แกล้งเพื่อนนะครับพอแกล้งเพื่อนเสร็จก็พอเราไปอ่านคอมเมนต์โอ้โห
อ่า
คนก็
โดน โดนยำ
โดนยำครับถามว่ามันดีไหมโอเคเราสนุกเราเป็นคนเองอ่ะเราก็เนาะ
อืม อืม
ยิ้มได้สู้ได้แต่ว่าคนที่เขาจริงจังจริงๆอ่ะ
อืม
อย่างคนกัมพูชาหรือตัวผมเองเนี่ยพอใครพูดอันนี้ปุ๊บผมก็จะมาทำในช่องตัวเองแก้ต่างแล้วปุ๊บเออส่วนเขาคนที่ดูตรงนั้นเสร็จปุ๊บเขามาดูช่องเราหรือเขาไม่ดูก็ก็แล้วแต่เราก็แค่มาชี้แจงเออเนี่ยไอ้คำเนี้ยมันพูดว่าอย่างนี้นะมันแปลแล้วเป็นอย่างนี้นะ
อืม อืม
แต่เราก็
จริง ๆ อยากทำช่องสอน เพียงแต่ว่าเราอาจจะ
ไม่มีเวลาอืม
กลัวว่ามันกลัวมันจะพลาด
ครับ
ครับ กลัวมันจะพลาด กลัวมันจะผิดเพี้ยน เพราะว่าคำบางคำในบางพื้นที่มันใช้ไม่เหมือนกัน
ครับไม่เหมือนกันครับเพราะ
ใช่ ไม่เหมือนกันเลย
อย่าง อย่างอย่างปรวงบ้านผมเรียกว่ารูเนาะปรวงคือรูแต่แถวแถวสุรินทร์เขาจะพูดเป็น
อืม
อะไรร่วนร่วนอะไรนี่แหละเออผมก็เลยผมก็เอะใจเอ้า
<laughs>
เขมรเหมือนกันแต่บางคำบางศัพท์เนี่ยใช้ไม่เหมือนกัน
ออกตะลันๆ
อืมแต่ว่าแต่ว่าพอคุยกันปุ๊บโอเคเข้าใจกันว่าไอเนี้ยมันหมายความว่าไอเนี้ย
ตะลัน ๆ
อ่าแต่เราก็ต้องถามอีกทีหนึ่งว่ามันใช่ไหม
แต่ เราต้อง
อืม
ถ้า ถ้าจะทำการสอนภาษาเขมรต้อง ต้องอย่างน้อยต้องไป ถามเจ้าของภาษาละ หนึ่ง
ครับ
ครับ แล้วก็ จริง ๆ เนี่ยต้องรวบรวมข้อมูลให้ครบก่อนที่จะมาทำลง
ใช่ครับ
เพราะว่าถ้ามันผิด เกิดพลาดขึ้นมาก็จะโดนคอมเมนต์ ยับเยินเวรตะไลเลยแหละครับ
ครับ
เกิดขึ้น
ไม่งั้นก็ทำเป็นภาษาของตัวเองไปเลยอย่างบ้านผมเนี่ย
ใช่
ก็จะจะไปจะเป็นในแนวบุรีรัมย์ติดกับอันนี้เนาะพี่ก็จะพูดแบบ
ไม่เหมือนกันน่ะ
ผสมไทยอ่ะ
เออ มันไม่เหมือนกัน
มันเป็นเขมรผสมไทยอย่างนะเหมือน
อา
มันเป็นคำพรวนไปหมดแล้วถ้าถ้าเขตสุรินทร์น่าจะดั้งเดิมอยู่ถ้าเราที่ผมได้ฟังมาบางคนก็คือ ก็ก็น่าจะยังยังเดิมกว่าเขตเขตบ้านผมนะ
อืม
บ้านผมยังทับศัพท์เอาเลยนะ
อา
เออ
เดี๋ยวนี้เด็กมันไม่ค่อย ไม่ค่อยใช้ภาษาพื้นบ้านแล้ว มันไปใช้ภาษาไทยมากกว่า
ครับไม่ค่อย ใช่ครับไม่ค่อย
แล้วทีนี้ จะไปคุยกับเด็กก็เริ่มยากแล้ว
ใช่ครับ
ทั้งที่เป็นลูกหลานที่เป็นอยู่บ้านนอกแท้ ๆ เดี๋ยวนี้เขาก็ไม่ค่อยได้พูดแล้ว
ไม่ค่อยได้พูดนะไม่ไม่เพราะว่าเพราะว่าหนึ่ง
ครับ
เด็กติดโซเชียลติดการเล่นมือถือเสพพวกนี้มันเราจะ
อืม
ดูได้อย่างไรว่าทำไมเด็กเด็กถึงเปลี่ยนไปหนึ่งคำพูดเลย
อืม
เด็กดูอะไรมาเด็กจะเด็กจะทำตาม
อืม
สังเกตได้เลยไอ้คำว่าไอ้ไอ้เฮียไอ้สัตว์ที่เขาพูดกัน เดี๋ยวนี้เด็ก
<chuckles> ต้องเซนเซอร์ไหมนี่
ไม่ไม่ไม่ครับไม่เป็นไร
<laughs> ปล่อยได้เลยใช่ไหม?
ไปได้เลยครับผม
เป็น เป็นคำที่พูดกันน่ะแหละ
เป็น ครับ
อาเจอกันนั่นแหละ เจอกันก็
คือโอเคมันเป็นคำที่
ครับ
คนรุ่นแก่รับไม่ได้แต่เด็กสมัยนี้พูดจนชินละ
อืม
พูดจนติดปากจน จนจนผู้ปกครองบางคนก็เห็นเห็นชอบกับเด็กตบมือบ้างดีใจบ้างอะไรเงี้ยทั้งที่
เท่ากับไปส่งเสริมนะแบบนั้น
ครับส่งเสริมก็เลยกลับกลายว่า ไม่มีการยับยั้งหรือเตือนก็ได้เอออันนี้มันไม่เพราะนะมันพูดไม่ได้นะมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้ถ้าเองไปพูดกับคนถ้าเองเองพูดได้ถ้าเองอยู่กับเพื่อนฝูงเองในวงที่เป็นของเองแต่ถ้าเองไปคุยอะไรกับคนอื่นน่ะเองอาจจะได้ฝ่าพระบาทก็ได้
อืม อืม
เบ้าตาเขียวก็มีอย่างเงี้ยคือซึ่งมันเป็นคำที่จะใช้เฉพาะเจาะจงในกลุ่มนะอย่างอย่างผม
อืม แต่สมัยเด็กเราไม่ ไม่ค่อยมีคำพวกนี้นะไอ้
ไม่มีครับไม่มีเลย
ส่วนใหญ่ลูก ลูกหลานในรุ่นเราที่ ที่เติบโตมาในรุ่นแรก ๆ เนี่ย ส่วนใหญ่ไม่ค่อย ไม่ค่อยมีปัญหาอะไร เพราะว่า
ครับ
ผู้ใหญ่เขาเอาเด็กอยู่ เขาคุมเด็กได้
ใช่
เขาไม่ให้เด็กมันมาก้าวร้าว สมัยก่อนก็ไม่ไม่ไม่เด็กมันไม่ค่อยก้าวร้าวกับผู้ใหญ่อะก็เด็ก
ครับ
เด็กก็กลัวผู้ใหญ่เดี๋ยวนี้ผู้ใหญ่เดี๋ยวนี้ผู้ใหญ่ต้องกลัวเด็กนะ
ใช่ครับผู้ใหญ่ต้องกลัวเด็ก
เดี๋ยวนี้เด็กมันเถียงเก่งมันจะเหยียบหัวกัน
โอ้พี่หนุ่ม
นั่นแหละ
เด็กสมัยนี้มันมันเร็วมากนะพี่ มันมันเร็วไหมมันก็ดี
อืม ครับ
มันก็ดีแต่ว่าอีกมุมหนึ่ง
ครับ
ที่เรามองว่ามันเร็วก็ดีเนี่ยมันก็มีความความที่มันมันเสียมาด้วย
อืม อืม
มันก็มีทั้งดีทั้งทุกอย่างมันมีดีมันก็เหมือนเหรียญสองบาทเลยพี่หนุ่มเนาะ
อืม
มันมีด้านทั้งที่เป็นรูปมันจะกลิ้งทางไหนก็ได้
อืม
มันก็อยู่ที่เราจะหมุนเราที่เราจะถ้าเด็กมันก็อยู่ที่เรา เลี้ยงดูเนี่ยการเลี้ยงดูเนี่ยผมให้เลยหกสิบเปอร์เซ็นต์จากแต่ก่อนร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
อืม อืม
เพราะหนึ่งการเลี้ยงดูของพ่อแม่ทุกวันนี้ไม่ได้อยู่กับลูกทั้งวันเหมือนสมัยแต่ก่อน
อืม
ส่งครูไปที่ครูสมัยแต่ก่อนอ่ะ เด็กไม่อยากไปโรงเรียนนะพี่
อืม
เพราะอะไรครูดุนะ
เนี่ย
ดุครูตีอะไรเงี้ยไม่อยากไปโรงเรียน หรือมันมีบางช่วงที่อยากไปโรงเรียนเพราะว่า คนที่เป็นคนจนเนี่ยทำงานหนักที่บ้านใช่ไหมต้องช่วยไถวัวไถควาย
อืมอืม
ก็อยากไปเรียน
อ่า
ส่วนคนที่ไม่อยากไปนี่คนที่เขาสบายแล้วเขาก็ไม่อยากไปมันเลยสลับกันเรียนเดี๋ยวนี้
อืม
คนก็ มันตลับกันหมดแล้วนะเวียเวียตลับหมดเลยนะอันนี้ อันนี้จองตัวกับบ้านเต้าอันนี้ตัวกับบ้านเต้าอย่างนะ
อย่างรุ่นผมมัน โอกาสมันก็ไม่ถึง
ครับ
อยากอยากไปต่อแต่มันไปไม่ถึงฝันมันไม่มีค่าน้ำมันเดินทาง
ใช่
มันก็เลย ได้แค่ไหนก็แค่นั้นแหละ จริงๆแล้วบางอย่างที่เราเรียนในโรงเรียนมามันไม่ได้ใช้ทั้งหมด
ครับไม่ไม่ได้ใช้ทั้งหมดเลย
ไม่ได้ใช้ทั้งหมด
วิชาที่เราใช้มาทั้งหมดเนี่ยไม่มีเลยที่จริงมันน่าจะมีวิชาวิชา
ไม่มีเลย
วิชาการดำเนินชีวิตไอ้ที่ผมอยากจะให้มีเลย
อ่า
วิชาการใช้ชีวิตเลยวิชาหนึ่งเลย
ในฐานะที่ที่เป็นอาจารย์
อืมในฐานะที่ ผมคนหนึ่งที่ทำงานอยู่ในโรงเรียนเอา
<laughs> จะตกเขมรอีกเหรอ
คือคือเรารู้ว่าเออเนี่ยทักษะชีวิตของเด็กแต่ละคนเนี่ยบางคนไม่ได้เลยนะพี่บางคนโอเค
อืม อืม มัน ครับ
เก่งจริงอะไรจริงแต่ว่าทอดไข่หุงข้าวไม่เป็นพี่
เก่งในในในด้านการศึกษาในรูปแบบของ
อืม
กระดาษ
ครับ
ที่เขาก็สอนมายังไงเด็ก
ทฤษฎีอะ
อ่าทฤษฎี
ทฤษฎีเขาจำได้แม่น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 มากแต่พอ
อ่าทฤษฎีเขาได้อันดับหนึ่ง
ใช่แต่ปฏิบัตินี่คือ
ไม่ได้เลย
ไม่ได้
จะให้เด็กมันไป จุดเตาถ่านในยยากเลยนะเรื่องใหญ่เลยแหละ
ยากเลยครับเป็นเรื่องที่ผมผมผมไม่ได้โม้นะพี่หนุ่ม
อืม
ผมติดเตาเตาถ่านเป็นเนี่ย
อ่า
ตั้งแต่สมัยผมอยู่ปหนึ่งนะปหนึ่งเนี่ย เรียนรู้เลยแม่ใช้เลย ติดเตาอย่างนี้นะ
อืม
อันดับแรกเอากะลามาชีเป็นฝอยๆหน่อยต
อืม
ิดไฟแล้วก็วางไว้เฉยๆแล้วเอาถ่านมาใส่ปุ๊
ครับ
แค่นั้นเองครับเดี๋ยวมันก็ทำงานติดแล้วก็เอาไม้มาเป่าๆหน่อยหรือเราไม่เป่าก็ได้เดี๋ยวมันก็ติดของมันเองแค่นั้นเองแต่เด็กสมัยนี้
อืม
ให้ไปหากะลามะพร้าวมาก็ไม่เป็นแล้วพี่
อ่า
ให้มาทำมันไม่ได้ทำไมเปิดแก๊สก็ไม่เป็น
อ่า มันง่ายฮะ
มันง่ายเกินไป
ถ้ามันเปิดแก๊สมันง่ายแต่ในขั้นไอ้ปฏิบัติจริงมันไม่ใช่อย่างนั้น
ใช่ให้เด็กถ้าให้เด็กสมัยนี้สั่งสั่งก็ได้อยู่
อืม
สั่งออนไลน์นี่ได้เลยครับผม
เขาได้อยู่แล้วล่ะเขาเก่งกว่าเรานะฮะแต่นนถ้าบอกให้สั่งออนไลน์นี่แป๊บเดียวได้กินแล้วเด็กมัน
ครับผม แป๊บ
เน้นแต่ความสะดวกมันไม่ได้เน้น ว่าอนาคตจะอยู่ยังไงถ้าเกิดไม่มีเตาแก๊ส
ใช่
อยู่ยาก
จริงๆอ่ะอย่าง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 การดำเนินชีวิตผมแต่ก่อนเนาะ
อืม
เคยเคยใช้ชีวิตอยู่กับพ่อเนาะสองคนเงี้ย ตื่นมานี่ผมทำกับข้าวแบบอะไรเสร็จหมดพอหลังจากไม่มีพ่อปุ๊บทุกอย่างมันเปลี่ยนเลย
อืม
เปลี่ยนใหม่หมดเลย ไอ้คำสอนที่แกเคยพูดอะไรมาเนี่ย
อืม
เห็นหมดเลย
อืม
ไม่มีกูแล้วมึงจะรู้สึกรู้สึกจริงๆครับคำนี้แบบ
<laughs> รู้สึกจริงๆไง
รู้สึกจริงๆแล้วผม
อืม
เราเคยจะแบบว่าเออเคยเห็นแต่เวลา พ่อแกทำงานอะไรเงี้ย ใช้ให้ไปนั่นเนี่ยเราก็ไม่อยากไปแต่พอเราเริ่มที่จะโตขึ้นอยากอยากจะเป็นหัวหน้าครอบครัวปุ๊บไอ้สิ่งที่เราพ่อเคยบอกเราไว้เนี่ย มันกลับมาหาเราหมดเลย
อืม
มันมาหมดเลยครับมาโดยแบบที่ที่เราไม่ต้องเตรียมตัวน่ะมันกลับมาหาเราหมดเลย
อืม
ไม่ว่าจะเป็นการดำเนินชีวิตประจำวัน การ ทำอะไรก็แล้วแต่ มันไม่มีเวลาที่จะเรียนรู้แล้ว
อืม คุณผู้ชมครับที่ชมทางช่อง YouTube เดี๋ยวตามต่อ อี พี สองนะครับ
ครับผม
ติดตามต่อครับ